สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะมาชวนเพื่อนทำกับข้าวง่ายๆ อีกหนึ่งอย่างนะคะ ผัดเผ็ดถั่วใส่ไก่นะคะ เครื่องปรุงก็มีแค่เนื้อไก่ มีถั่ว มีใบมะกรูด มีพริกแกงนะคะ ปรุงรสด้วยน้ำปลา น้ำตาล เพิ่มรสชาติด้วยกะทิเท่านั้นนะคะ มาดูกันค่ะถั่วที่เราจะนำมาไปผัดเนี่ยนะคะ เพื่อนๆ เราจะใช้วิธีการหั่นแบบแฉลบนะคะ เพื่อให้พริกแกงเนี่ยเข้าไปในเนื้อถั่วเยอะๆนะคะ เวลาเราผัดแล้วเนี่ยจะอร่อยมากค่ะ สำหรับเนื้อไก่นี้นะคะ เพื่อนๆ เราจะหั่นชิ้นไม่หนักไม่บางนะคะ หั่นชิ้นพอคำนะคะ ไม่ต้องหนามาก แล้วก็ไม่บางมากนะคะ หนาไปนะคะ พริกแกงก็ไม่เข้าเนื้อ บางไป ผัดออกมาไม่สวยนะคะ เอาน้ำมันใส่ประมาณสองช้อนโต๊ะพอนะคะ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยเปิดไฟเรียบร้อยนะคะ เราก็จะนำพริกแกงที่เราเตรียมไว้ลงผัดนะคะ การผัดพริกเนี่ย เพื่อนๆอย่าใช้ไฟแรงนะคะ ใช้ไฟอ่อนๆผัดก่อนพอพริกหอมแล้วนะคะ ใส่เนื้อไก่เลยค่ะใส่เนื้อไก่ตามด้วยใบมะกรูดเลยนะคะเราจะใส่กะทิประมาณสองช้อนนะเพื่อน ไม่ใส่เยอะนะคะ ใส่แค่สองช้อนพอนะคะ มันจะเลี่ยน ใส่น้ำตาลประมาณหนึ่งช้อนนะคะ เดียวนะเพื่อน แบบนี้นะคะ ที่เราใส่น้ำปลาน้อยเนี่ยเพราะว่าในพริกแกง มันจะมีเกลืออยู่แล้ว แกงได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะเติมถั่วลงไปเลยค่ะ นะคะ เติมถั่วลงไป พลิกไปพลิกมาสองสามรอบนะคะ ปิดไฟเลยนะเพื่อน เราก็จะได้ แบบนี้ นะคะ เพื่อนๆคะ ผัดพริกถั่วใส่ไก่ของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาน่าทานมากค่ะ เพื่อนๆลองทำทานนะคะ ง่ายๆ อร่อยนะคะ เพื่อนๆชมคลิปนี้แล้ว ถ้าชอบ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อกดติดตามด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้พบกับกับข้าว เมนูใหม่ๆของเราอีก สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ